จากพัทลุงแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีหัวยี่สิบสี่ยี่สิบศูนย์พัทลุงวสี่ตรวจสอบวันสิบหกเหตุการณ์และนำเรียกขานผู้รับ จากพัทลุงแจ้งวสามแจ้งไข่พัทลุงทุกสถานีหัวยี่สิบสี่ยี่สิบศูนย์พัทลุงวสี่ตรวจสอบวันสิบหกเหตุการณ์และนำเรียกขานผู้รับ แก้ไขข้างเคียงสักครู่จากพัทลุงสิบเก้าห้าเก้า กองสืบพัทลุงวสองวสิบหกเหตุการณ์และนำเรียกขานผู้รับเปลี่ยน
กองสืบวสิบหกสี่ปกติ ตำรวจหน้าลงเป็น
สามกองสืบวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจณรงค์ชัยวัฒน์เปลี่ยน
วัดวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมยศ
ทราบชัยวัฒน์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมยศเขาจะสนเปลี่ยน
กระดุนวสิบหกสี่ปกติ ร้อยตำรวจเอกณัฐฤทธิ์
ทราบกจะสนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกณัฐฤทธิ์ควนขนุนเปลี่ยน
ควนขนุนวสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจตรีณัฐยาเรียน
ทราบควนขนุนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีณัฐยาปากพยูนเปลี่ยน
ปากยุสิบหกสี่ปกติร้อยตำรวจตรีวิรัตเป็น
ทราบปากพยูนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจตรีวิรัตตำรวจเปลี่ยน
หมดไว้หกสี่ปกติร้อยตำรวจโทสุนทรเปลี่ยน
ทราบตำรวจวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทสุนทร ป่าพยอมเปลี่ยน
ปยมสิบหกสี่ เหตุทำให้เสียทรัพย์ โดยใช้อาวุธปืนยิงรถเกิดหนึ่งรายรู้ตัวผู้กระทำความผิดยังจับไม่ได้ร้อยตำรวจตรีสุชาติเป็น
ตอมวสิบหกสี่ เหตุทำให้เสียทรัพย์เกิดหนึ่งรายรู้ตัวผู้กระทำความผิดยังไม่มีการจับกุม ร้อยตำรวจตรีสุชาติ คงราเปลี่ยน ทราบคงราว่าสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจไพโรจน์บรรพตเปลี่ยน
บรรพตวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจธวัช
ทราบบรรพตว่าสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจทวัฒน์ป่าบอนเปลี่ยน
ป่าบอนวสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทกมล
ทราบป่าบอนว่าสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทกมลบางแก้วเปลี่ยน
บางแก้ววสิบหกสี่ปกติดาบตำรวจสมใจเปลี่ยน
ทราบบางแก้วว่าสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมใจ นครินทร์เปลี่ยน
นครินทร์วสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทบุญเกียรติ
ทราบนครินทร์ว่าสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทบุญเกียรติทะเลน้อยเปลี่ยน
ทะเลน้อยสิบหกสี่ เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมหมายเป็น
ทราบทะเลน้อยว่าสิบหกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจสมหมาย นากยาเปลี่ยน
นายาดวสิบหกสี่จับกุมผู้ต้องหาขายสุราหรือนำสุราออกแสดงเพื่อขายโดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากเจ้าพนักงานหนึ่งรายหนึ่งคนดาบตำรวจสุรการเปลี่ยน
ทราบนักขยาตวันที่หกสี่จับกุมผู้ต้องหาขายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ดาบตำรวจสุรการ โคกเชียงรายเปลี่ยน
โคกชายที่หกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจแสนศักดิ์เปลี่ยน
ทราบโคกเชียงรายวันที่หกสี่เหตุการณ์ปกติดาบตำรวจแสนศักดิ์ลำปางเปลี่ยน
ลำปางหกสี่การปกติร้อยตำรวจโทปราโมทเปลี่ยน
ทราบลำปางวันที่หกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจโทประโมทนางคำเปลี่ยน ทราบนางคำวันที่หกสี่เหตุการณ์ปกติร้อยตำรวจเอกปราโมท จากพัทลุงเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบผลการวสีตรวจสอบวันสิบหกเหตุการณ์และนำเลขขานผู้รับ ในไข่พัทลุงห่วง ยี่สิบแปด ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบ ศูนย์ศูนย์ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พัทลุงสามารถติดต่อสื่อสารกับทุกสถานีได้ได้รับรายงานเหตุการณ์และผลการจับกุมดังนี้ ป่าพยอมเหตุทำให้เสียทรัพย์ เกิดหนึ่งรายรู้ตัวผู้กระทำความผิดยังไม่มีการจับกุม และนายขยาดจับกุมผู้ต้องหาขายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาตหนึ่งรายผู้ต้องหาหนึ่งคน ส่วนสปอื่นรับแจ้งรายงานเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหกเพื่อทราบเปลี่ยน พัทลุงหกทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุงห้าเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสี่เพื่อทราบเปลี่ยน พัทลุงสี่ทราบข้อมูลที่รายงานจากพัทลุงแจ้งพัทลุงสามเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงสองเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงแจ้งพัทลุงหนึ่งเพื่อทราบเปลี่ยน จากพัทลุงเลิกวันสิบหกเหตุการณ์และนำเลขขันผู้รับ พัทลุงดาบตำรวจยุทธการขี้ ทองวสีเวนวิทยุสื่อสาร ขอบคุณในข่ายคุณขายข้างเคียงพัทลุงเลิกวันสิบหก